เอซิดเนี่ยค่ะ แช่น้ำใส่ อี เอ็ม นะคะ ดอกไม้เขาจะได้อยู่นาน
แล้วก็
เอซิด แช่น้ำแล้วก็มา ใส่ที่แจกันนะคะ อันนี้แจกันเป็นรูปปลาค่ะ ป้าน้องซื้อมาจากสิงคโปร์ ป้าน้องชอบแจกันไปเจออะไรที่ไหนแปลกๆก็จะอุตส่าห์หอบมาเห็นไหมคะ ปลาเขาเป็นรูปโค้งนะคะ ฉะนั้นเวลาจัดเนี่ยเราก็เอาดอกไม้ทาบค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ ให้เขาโค้งตามกันไปนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยตัดกิ่งนะคะ นะคะ ดอกไม้สีม่วงเขาจะเข้มแล้วไม่ค่อยสดใสเท่าที่ควร เขาไม่โดนแดดค่ะ เราก็จะเอา สีขาวมาเพิ่มดอกพุทธชาติเพิ่มให้อ่อนหวานขึ้น นะคะ เราต้องดูรูปภาชนะสถานที่ตั้งนะคะ เราก็เอา กุหลาบ สีแดงเนี่ย อันนี้ก็ที่ต้นนะคะ วาเลนไทน์ มาปักแซมเพื่อเพื่อหาจุดเด่นค่ะ นี่คือหลักการจัดดอกไม้ของญี่ปุ่นค่ะ ป้าน้องถึงชอบเขาท้าทายดีนะคะญี่ปุ่นเนี่ยท้าทายดีย้ายสถานที่ได้นะคะ สถานที่ย้ายมุมได้นะคะ ป้าน้องจัดบางทีวันนี้ ชั่วโมงนี้ตั้งที่นี่เดี๋ยวก็จะย้ายค่ะ ดอกไม้ เนี่ย เวลาจะไปตัดเนี่ยก็ต้องดูให้กิ่งมันงงหรืออะไรก็มาลิดใบออกบ้างค่ะใบเยอะก็จะไม่สวยนะคะเปลี่ยนมุมถ่ายอะไรมันก็จะไปอีกรูปหนึ่งค่ะ นะคะ แต่ละมุมแต่ละสถานที่ มันก็ให้ความแตกต่างสวยงามต่างกันไปค่ะ พื้นฉากข้างหลังเรียบ ก็จะทำให้แจกันเราเนี่ยเด่นขึ้นนะคะ ฉากข้างหลังเรียบ เขาก็จะเปลี่ยนแปลงมุมไปสี แสงเปลี่ยนไปนะคะ เห็นไหมคะแจกันที่จัดดอก กุมารทองเมื่อวานกับใบไม้ค่ะ เขาเหี่ยวไปแล้วป้าน้องก็เอาดอกไม้มาอื่นมาเปลี่ยนค่ะไปนะคะ เปลี่ยนอุปกรณ์แต่ตกแต่งย้ายทิศทางเขาก็จะไปอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ป้าน้องเป็นคนชอบจัดดอกไม้มากค่ะ วันวันหนึ่งพอเห็นดอกไม้จะร่วงจะโรยป้าน้องจะไม่ปล่อยให้เขาร่วงเพราะเขาร่วงเขาก็เดี๋ยวเขาก็เหี่ยวก็ก้านสั้นก็เอามาเสียบหรือ แช่น้ำยา อี เอ็ม แช่น้ำใส่ อี เอ็ม แล้วก็หาแบบปักเปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆค่ะ นี่คือความสุข จิตใจก็จะเบิกบานแล้วหัวสมองก็จะ คล้ายๆได้ใช้อะค่ะจะได้ไม่เป็นโรคอัลไซเมอร์อาหารให้ถูกต้องแล้วนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องไปร้องเพลงเล่นไพ่อันนั้นก็เป็นการออก ฝึกสมองไม่ให้ฝ่อได้ค่ะแต่ป้าน้องชอบของป้าน้องอย่างเงี้ยค่ะอย่างนี้มันยังชื่นอกชื่นตาไม่นั่งทรมาน ค่ะ แล้วก็ได้ฝึกสมาธิฝึกสมองค่ะ จิตเราก็จะคิดแต่สิ่งดีๆสวยงามค่ะ เดี๋ยวป้าน้องจะถ่ายผลงานเก่าให้ดูด้วยนะคะ